สวัสดีค่ะ เช้าๆอย่างนี้หยุดหลายวันใช่ไหมคะ มาค่ะนี่ค่ะ จะทำการ แช่กระเป๋า หลานสาวบอกว่าแม่ซักกระเป๋าให้หนูหน่อยกระเป๋าหนูเปื้อนนี่ค่ะ มาดูคราบ คราบ คราบที่ฝังอยู่ในกระเป๋านักเรียนของหลานค่ะ นี่ค่ะ มาทำการแช่ ทำการแช่ด้วยผงซักฟอก Wait in a minute ในผงซักฟอกนี่ค่ะเทโซโลเพียว เทโซโลเพียวของเราค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอเค มาดูกันว่าจะทำ จะใช้เวลานานไหมกับการแช่กระเป๋า โอเค มาดูกัน นี่ ตักผงซักฟอก ผงซักฟอกเทโซโลเพียวหนึ่งช้อน ใส่ลงไปในน้ำ ใส่ลงไปในน้ำ นี่ค่ะ ใส่ลงไปในน้ำ แกว่งให้แตกฟองแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ โอเค เอาเจ้า สกปรกตัวนี้ลงไปแช่เลย นี่ค่ะ โอเค แล้วมาดูกันว่าคราบสกปรกขนาดนี้จะใช้เวลากี่วัน จะใช้เวลานานไหม ดูค่ะ ดู ดูความสกปรกของกระเป๋ามองเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ความสกปรกของกระเป๋ากระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะแช่ไว้ก่อนค่ะ มาดูค่ะว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง ขอแช่ไว้ก่อนนะคะ
ป้ายผงซักฟอกไว้ข้างบนค่ะ
นี่ค่ะ แช่ไว้หนึ่งคืน หนึ่งคืน ไม่ใช่หนึ่งคืนหรือยี่สิบสี่ชั่วโมง เอาเพราะว่าแช่เมื่อวานตอนเช้านี่ค่ะ กระเป๋า กระเป๋าไม่มีแล้วนะคะคราบ คราบที่มันเป็นเชื้อราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะไม่มีแล้วนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลย ผงซักฟอกเทโซโลเพียวค่ะ แช่ แล้วเมื่อเช้าก็มาลองเอาแปรงเนี่ยค่ะ แปรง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 ดู แปรงดูผลลัพธ์ที่ได้ก็ออก ออกจริงๆค่ะ ผงซักฟอกเทโซโลเพียวคราบดำๆออกค่ะ ออกหมดเลยค่ะคราบดำๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะคือเพียวแช่ไอไอแก้ปัญหาได้จริงๆค่ะ คราบที่เป็นฝังแน่นนะคะ คราบที่เป็นเชื้อราในกระเป๋าออกเลยนะคะ ผงซักฟอกเทโซโลเพียว สุดยอดมากค่ะ